สบายดีพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งลูกชายนะครับผมมื้อนี้ครับ พาคินสบายดีลูก มาทางนี้
สวัสดีครับมันนะ
สวัสดีครับอะไรเนี่ยเต็มเต็มปากเลยมันกินอะไร
จากนั้นมันจะมากินอีกค่ะ
สวัสดีครับ นี่
สวัสดีครับ
ไม่ยัง เสร็จแล้ว
ใช่ มันก็เลย มันอ้วกแตกมันกินลาย
<laughs> สบายดีพี่น้องสวัสดีครับนี่
เนี่ย
สบายดีลูกสบายดีไหมสบายดี
เยี่ยมจี จี
จ้าหล่อมากเลย
มันชี้ให้เร็วมันชี้ให้เร็วจะให้เร็วนะ
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องบ่าวบัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มา ปลูก เมล็ดอิหยังเฮ้ย น้อยนาปะ เฮาปลูกแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ ปลูกอ้อมแถวหัวเนี่ยเนาะแถว เดินบานนะเนาะพี่น้อง เฮ้ยลูกชายเบิ่งเบิ่งกล้องเนาะพี่น้องเอ้ย แถวนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศดีเลยเดี๋ยวสิใส่อัลตราไวด์ก่อน อ้าวทำไมมืดวะอัลตราไวด์มืด มืดนะอัลตราไวด์
ขับ
สบายดีเด้อพี่น้องนะเฮาใส่อัลตราไวด์เนาะเมื่อกี้หั่น เบิ่งบ่ได้เนาะสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮา เลิกจากการ ตัดผมเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็มาปลูก เมล็ดหรือว่ามะกาเนาะตาม ตามหน้าบ้านเลยเนาะพี่น้อง
เพราะวันนี้กูมันจะ
ฮะ
กูไปกันเหรอ
เพาะ
เพราะ
เพาะหรือว่ากาเนาะ
ตั้งใจเขาไปจับ
กาแบบเมล็ด พวก น้อยนาหรือว่ามะเขียบเนาะบ้านเฮาเอิ้น
มาเคียบ
มะเขียบวะ
มาเคียบไปฮะเอิญ
ถ่ายก็ประมาณสองนาทีพอได้ลงคลิปเนาะ
มาเคียบมาเคียบอะไรมาเคียบ
บรรยากาศก็ดีเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่
สายตะว่า มาเบิ่งลูกสายคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มารีวิวลูกสายเนาะ ใหญ่แล้วพี่น้องได้สามเดือน <laughs>
<laughs>
สบายดีลูกไว้ไปดิ ปอพอละ เห็ดอิหยังอันนี้พี่น้อง เห็ดแดงๆพี่น้องไผฮูแน่พี่น้องอยู่สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดลินจีวะ ไปไปเมื่อ ไปเอาถ้วยก่อน <coughs> ก็ เฮาก็ บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้เนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมตาม ชนบทเฮาเนาะพี่น้อง บ่แตกว่าพี่น้อง นี่ลูกชายนี่เห็นบ่ใหญ่แล้วเด้
ยายเด้อเด้อขอเป็นบ่าวเด้อเด้อหนู
ใส่อันตรายกันแต่ว่าเอ้ยนี่จังหล่อแบบนี้เนาะ คมสัตว์เลยเบิ่งบนเขาฉีดยาเนาะ เริ่มรู้จักเลยได้พี่น้อง สบายดีลูกสบายดี
เขาว่าบ่เป็น
<laughs>
เขายังน้อยอยู่ มันสิหายแล้ว
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่างบัวนะเด้อพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็อย่าลืมมา เกือบแตกเนาะอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวบัวนะพี่น้องหรือว่ากดซุปเปอร์แตงให้บ่าวบัวนะเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง